โอ้ แม่เป้งไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย นะ
ฮะฮะ
มาเบิ่งเด้อพี่น้อง
อืม
อืมมากินเด้อแม่เป้งไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยโอ้ย
อืม
พี่น้องเอ้ย เออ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  อืม
เอาอีกเอาอีก
เออ
เอาอีกเอาอีก
อืม อืม
อืมโอ้โหตัวใหม่
อืม
ตัวใหม่
อืม โอ้แม่เป้ง แม่เป้งไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่เห็นบ่ แม่เป้งไข่มดแดง เอ๊ะเอ๊ะอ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 ะเอ๊ะเอ๊ะ อืมอืม อืม
อืมเต็ม
อืมกระไรพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
เออ อืม
อืมหุบไปเลยหุบไปเลยหุบไปเลย
โอ้เอาไว้คั่วก่อนเอาไว้คั่วก่อนโอ้บักอะไร อืม อ่ะ นี่เลย
พี่ตัวดำนี่ป่ะตุ้ย นี่นี่ นี่